ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามาดู วิธีการผสม เกสร ดอกฟักทองนะครับ ระหว่างเกสร ดอกฟักทองตัวผู้ กับเกสรดอกฟักทองตัวเมีย เดี๋ยวหาดอกฟักทอง ตัวเมียก่อน เจอแล้วครับหนึ่งดอกนี่ครับดอกฟักทอง เกสรตัวเมีย นี่เกสรเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเปิดให้ดู ครับ ส่วนเกสรตัวผู้ นี่ครับเกสรตัวผู้ มีมด จะหาเกสรตัวผู้ที่สวยๆ ที่ ไม่มีมด เข้าไปกัดเกสร หายากจัง เกสรตัวผู้สวยๆ เป็นการ นี่ครับเกสรตัวผู้สวยๆเกสรตัวผู้จะแหลมๆมีหนอกเป็นแท่งออกมาอย่างนี้นะครับเหมือน คล้ายๆกับ ถ้าเป็นเปรียบกับคนก็เหมือนอวัยวะเพศชายนะครับ ได้ครับ ผมจะมา ทำ อันนี้ผม ผสมไปแล้วครับเมื่อวานดอกเริ่มเหี่ยวแล้วครับ ลูกก็เริ่มโตขึ้นแล้ว นี่ก็ใกล้ๆกัน นี่ ดูครับไม่ไกลกันมากนี่ใกล้กัน เดี๋ยวผมจะอุ้ย ครับเดี๋ยวผมจะทำการ แกะออก แกะเกสรตัวผู้ออก เพื่อที่จะไปผสมกับเกสรตัวเมียแกะออกให้หมดนะครับ แกะดอกที่เป็นบานออกแกะออกให้หมดเลยครับ อืม ก็แกะได้อย่างนี้ นี่ครับแกะออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แสงแรงไปนิดนึง ก็จะ เย่เข้าไปครับ เย่เข้าไปในเกสรตัวเมีย ทำให้เกสรตัวผู้ร่วงใส่ครับ หล่นใส่ ดูนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ ให้ทั่วรอบบริเวณรอบๆเกสรดอกตัวเมียนะครับ เสร็จแล้ว ให้มันหมดครับ แล้วก็ ผมก็จะทำการเด็ดยอดออกนะครับ เพื่อที่ไม่ให้เขาคลานไปได้ต่ออีก ที่เขาแตกยอดออกมาใหม่ ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับหนึ่งดอก เราจะเหลืออีกหนึ่งดอกเกสรตัวผู้หนึ่งดอก เราจะไปผสมอีกที่หนึ่ง นี่ครับ ผมนี่สวยครับใหญ่มาก รอยผมเด็ดไปแล้วเพราะว่า ผมผสมไปแล้วครับ ชุดก่อนอาทิตย์ก่อนนะครับห้าหกวันก่อน ลูกหนึ่งแล้วก็มีดอกออกมาตรงนี้อีก ก็จะแกะ แกะออกแล้วนะครับแกะออกเหมือนเดิม แกะออกแกะออก แกะสอดออกให้เหลือแท่งอย่างนี้นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ นี่ครับเจาะเข้าไปแล้วครับ การทาทาทาเกสรตัวผู้นะครับ ทาให้ทั่วดอกเกสรตัวเมีย ตัวผู้จะมีอย่างนี้นะครับเกสรจะเป็นยาวๆเป็นแท่งมาส่วนตัวเมียก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วจะมีลูก ติดออกมาเลย สังเกตได้ง่ายครับ การผสมช่วย ผสมเกสรนะครับ ถ้าเราไปรอธรรมชาติรอผึ้งรอแมลง ช่วยตอมเกสรมันอาจจะช้าครับบางพื้นที่ ที่เราปลูกอาจจะไม่มี แมลง มาช่วยตอมให้นะครับ ต้องผสมเอาครับง่ายดี มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็ติด นี่ครับ ผสมไว้ชุดก่อนก็ ก่อนหน้านี้ก็จะมีติดบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเริ่มมีติด ผสมไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็จะเริ่มติดเยอะแล้ว เห็นไหมครับ ติดลูกเป็นลูก ติดลูกเยอะแล้ว ลูกเริ่มใหญ่แล้วครับนี่ก็อีกลูกหนึ่งครับ นี่ก็ลูกหนึ่งตรงนั้นลูกหนึ่ง เริ่มติดเยอะแล้วครับผมจะเดินหา ว่ามีเกสรตัวเมียอีกไหมนะครับนี่ครับ ลูกหนึ่งถ้าผสมมาแล้วก็จะติดครับติดชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนอกจากว่าไม่สมบูรณ์จริงๆถึง มันจะร่วงตายนะครับ นี่ครับ เขียวๆ อีกลูกหนึ่งนะครับตรงนี้อีกลูกหนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ครับเจอครับเกสรตัวเมีย ให้ดูชัดๆนะครับ นี่ เกสรตัวเมียนะครับ ออกมาก็จะมีลูกเป็นลูกฟักทองออกมาเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดอกเขาก็จะบานเขาจะพร้อมบานนะครับ นี่มีมดอีกแล้วครับ นี่ก็จะเป็นเกสรตัวเมีย ถ้ามดกัดผมเคยผสมไปแล้วบางทีก็ร่วงครับ มาหาเกสรตัวผู้ที่สวยก่อน นี่ครับเจอแล้วครับเกสรตัวผู้ดอกสวยๆ เก็บเลยครับ เหมือนเดิมครับ ที่การเดิมครับแกะ แกะปอก ดอกออกครับฉีกออกหมดครับไม่เหลือแต่เป็นดุ้นเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ ก็ มาผสม ถูให้ทั่วเกสรตัวเมียนะครับมดกัดไม่รู้ว่าจะติดไหม เพราะผมเคยผสมสังเกตดูแล้ว ตัวไหนที่มีมดมากัดเกสรตัวเมียมาลุมตอมเกสรตัวเมียเยอะๆบางทีก็ไม่ติดครับลูกร่วงโตไปร่วงเฉยๆเลย ผสมให้ทั่วมดกัด มดเยอะมากครับ เอามันออกมาหมดไหมเนี่ย ไม่รู้ว่ามันลุมตอมหรือเอาอะไร ทำการเด็ดยอดครับ ครับเสร็จอีกแล้วครับหนึ่งดอกนี่ครับใกล้ๆกันก็มีอยู่ลูกหนึ่ง ผสมไว้แล้ว นี่ครับ อันนี้ก็ยังไม่บานนะครับ มาดูครับเกสรตัวเมียที่สวยมีอีกไหม นี่ครับทองผมปลูกของผมปลูกไว้ประมาณ ร้อยน่าจะร้อยหลุมได้ครับข้างกำแพงก็มียาวไปนู่นเลยครับ ย้อนแสงไม่เอ่ยแสงแดดแรงครับช่วงเช้า นี่ครับ ประมาณร้อยหลุมได้ปลูก เล่นๆครับปลูกไว้ กิน เหลือก็ขายครับ อืมเจอแล้วครับ เจอแล้ว ดอกตัวเมีย เราจะมาเอาดอกตัวผู้ตรงนี้นะครับ ตัวผู้ตรงนี้สวยมากเลยครับ นี่ สวยจริงๆ อันนี้ล่ะ อันนี้สวยกว่าครับตอนนี้นะครับ มาเด็ดออกมาเลยครับ ผสม เกสร ทำแล้วก็ทำการแกะครับ ก็จะภาพก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทำคนเดียว จากโทรศัพท์คนเดียว นี่ครับ ก็ผสมไปแล้วครับ ใส่ให้ เกสรตัวผู้ทั่วๆแล้วครับ มดตัวใหญ่ มาทำไมเนี่ย ครับผสมให้ทั่วแล้วครับ ให้ทั่วเกสรตัวเมียให้ทั่วดอก ทั่วเกสรตัวเมีย ครับหมดให้ ให้ทั่ว นี่ครับก็จะเป็น เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ผมก็จะ ขอตัด ยอดออกเลย ตัดยอดทิ้งไปเลย นี่ครับเกสรตัวเมียก็ดอกเกสรตัวเมียดอกตัวเมียก็จะมีลูก ฟักทองติดออกมาให้เลยนะครับ เป็นลูกฟักทองเล็กๆจะเดินดูอีก มีตัวเมียอีกไหม นี่สิ่งที่ผสมไว้ก่อนครับเพราะแต่ละรุ่นแต่ละวันก็จะบานไม่พร้อมกันนะครับทอง ก็จะมีบานบ้างไม่บานบ้าง ถึงเวลาเขาก็บานของเขาเอง ก็ผสมมาแล้วครับ สองวัน แล้วก็กำลังจะเริ่มเหี่ยวลูกก็จะเริ่มโตขึ้นนะครับ ลูกฟักทอง น่าจะหมดแล้วครับน่าจะไม่มีบานมาอีก น่าจะบานแค่ประมาณสามดอกสี่ดอก ตัวเมียวันนี้ ต้องดูให้ละเอียดนะครับไม่งั้น ถ้าเราไม่ได้ผสม นี่ครับอีกดอกหนึ่งครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ผสม ผมก็จะเอาดอกเกสรตัวผู้จากทางนี้นะครับใกล้ๆมือ โอ้ใช้ได้อยู่ครับสวย เด็ดแล้วครับ เดี๋ยวแล้วก็ มาแกะครับ แกะเสร็จก็ ผสมแล้วครับ หมดแล้วครับท่าน นี่ครับท่านผู้ชมผสมไปอย่างนี้นะครับ ผสมให้ทั่วๆเกสรตัวเมียไปเรื่อยๆผสมให้หมด ให้ทั่วนะครับ ผสมไปให้ทั่วๆเกสร ตัวเมีย อย่าทำแรงมากนะครับเดี๋ยวเกสรจะหัก ครับ พอผสมเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เกสรตัวเมียครับมีลูกติดออกมาสังเกตได้ผมก็จะทำการตัดยอดทิ้งเลยครับ นี่ก็เป็นชุดแรกๆนะครับที่ติดลูกแล้ว ต้องมาผสมทุกวันนะครับทุกเช้า มาดู ดอก ฟักทองบาน มาผสม นี่ให้ดูลูก นี่ลูกฟักทอง เริ่มใหญ่แล้วครับ นี่อายุผมครับ ปลูกไว้ผมปลูกลงตั้งแต่ลงหลุมไปน่าจะประมาณได้สักสองเดือนนะครับ ประมาณร้อยห้าหลุมเอ้ยร้อยแปดหลุมนะครับ ผม ถ้าจำไม่ผิดตอนผมขุดหลุม ทั้งหมดนี้นะครับ นี่ครับเป็นตัวที่ผมผสมไว้ เมื่อสองสามวัน น่าจะ สองวันสามวันได้แล้วครับฟักทองลูกนี้ นี่ครับ จะให้ดูก็เริ่มโตแล้วครับ ก็ออกมาก็จะเล็กๆนะครับจะให้ดูยอด ของอีกเถาหนึ่งนะครับนี่ ก็จะมีติดออกมา อย่างนี้ครับเริ่มแล้วครับเริ่มติด ติดลูกออกมานี่ก็เริ่ม จะแตกกิ่ง ในเถานี้นะครับตัดถ้าเราตัดไว้เขาก็จะแตกกิ่งออกมา กิ่งยอดออกมาใหม่อย่างนี้นะครับก็จะมีหลายกิ่งหลายยอด ออกมาในต้นเดียวกันนะครับนี่ก็เริ่มนี่ก็เป็นลูกเล็กๆขึ้นมาแล้ว ตัวเมีย นี่ก็ แล้วก็มีลูกหนึ่งนะครับเนี่ย เล็กๆเพิ่งกำลังติด ครับเดี๋ยวตอนตอนเก็บผลผลิตตอนโตเดี๋ยวผมจะ มาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ